สวัสดีชาวโลก วันนี้เราจะมาพูดถึงโหมดใหม่ที่อัปเดต Armageddon นั่นเอง ซึ่งเราจะขึ้นไปรบกันบนดวงจันทร์
จัน ไม่มองแล้วจันไม่มอง จันไม่มองน้องอายอะไร
ร้องเพลงกันแบบนี้ ไปโซเดมาคอมกันเลยดีกว่าไหม ภารกิจในโหมด เอ ไอ ใหม่นี้ก็คือการยับยั้งปฏิบัติการเขมียบโลกจากพวก เอ ไอ สุดโฉดที่มาพร้อมกับอาวุธและยุทโธปกรณ์มากมาย เตรียมพร้อมจะโซเดมาคอมโลกของเรา ให้ลาบเลือดซกเล็กแซบอีหลี ภารกิจครั้งนี้ต้องการความสามัคคีของทุกคน อย่าทำตัวนิ่งเป็นหลับขยับเป็นแหลกแยกเป็นหลงทำหน้างงทุกสถานการณ์ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าสาวๆเหล่านี้ไม่ให้คุณเคี้ยวโดยง่ายได้ หลังจากกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันมาแล้ว ของรางวัลที่ได้ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว นั่นก็คือก้อยเอ็มพาร์ทไอ้การ์ดเอ็มพอยต์ที่ drop กระจายจนทำให้คุณรู้สึกขยาดกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นไอเทมที่คุณ drop ทั้งหมดจะเข้าไปอยู่ใน mailbox กับจำนวนของมันที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมากมายจุงเบย เท่านั้นยังไม่พอ คุณยังมีโอกาสได้ลุ้น หนึ่งแสน M Point ทุกวัน ยิ่งเล่น ยิ่งมัน ยิ่งรวย X-Shot Armageddon